ส่วนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเองก็เช่นกันนะครับ ทางสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาเตรียมจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ 15-23 ตุลาคมนี้ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู เป็นปีแรกนะครับที่สมาคมฮกเกี้ยนสงขลากำหนดจัดงานเทศกาลถือศีลกินเจ ระหว่างวันที่ 15-23 ตุลาคม ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูถนนนางงาม ในเขตเทศบาลนครสงขลา พร้อมเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมพิธีสักการะบูชาองค์เทพพระเจ้า แล้วก็ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึง 16 นาฬิกามีการเปิดโรงทานให้รับประทานอาหารเจฟรี พร้อมกับมีพิธีเทกระจาดแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ โดยตลอดการจัดงานตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกา ก็จะมีการเปิดร้านจำหน่ายอาหารเจทุกวัน แล้วก็ในวันที่ 15 ตุลาคม ในเวลา 8 นาฬิกาจนถึง 9 นาฬิกา ก็จะมีพิธีกราบไหว้เทวดาฟ้าดิน เจ้าพ่อกวนอู และศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ส่วนวันที่ 15 และวันที่ 23 ตุลาคม 9 นาฬิกาถึงเที่ยงนะครับ ก็จะมีการเปิดโรงทาน บริการอาหารเจ รวมทั้งแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ด้วย
นายไพโรจน์สุวรรณจินดานายกสมาคมฮกเกี้ยนสงขลากล่าวว่าเทศกาลกินเจเป็นหนึ่งในประเพณีของชาวไทยเชื้อสายจีนที่จะได้ร่วมทำบุญด้วยการรักษาศีลแปดตามพุทธนิกายมหายานรวมถึงการงดกินเนื้อสัตว์กระดูกไขมันและเครื่องปรุงที่ทำจากสัตว์โดยจะหันมารับประทานอาหารประเภทผักธัญพืชถั่วแป้งเต้าหู้และก็งดเว้นผักที่มีกลิ่นฉุน5อย่างนะครับได้แก่กระเทียมหัวหอมกุ้ยช่ายหลักเกียวและยาสูบการรักษาศีลในช่วงเทศกาลกินเจนอกจากเป็นการถวายเป็นพุทธบูชาแต่พระมหาโพธิสัตว์กวนอิมและองค์เทพเจ้าที่นับถือแล้วยังเป็นกุศโลบายที่จะช่วยให้ผู้ถือศีลกินเจได้ฟื้นฟูสุขภาพและกับสารพิษออกจากร่างกายอีกทั้งการทานผักยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยนะครับ
นี่นะครับก็เตรียมตัวได้เลยสำหรับ ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับหลายคนก็กินเจทุกปีนะก็คือปีนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่
ครับ
15 ถึง 23 ตุลาคมนี้ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย 12 13 14 เนี่ยคนที่เขากินทุกปีเขาก็จะเริ่มที่จะ
ล้างท้องครับ
ล้างท้องแล้วก็ที่ภูเก็ตก็คือยังจัดยิ่งใหญ่เช่นเคยที่ภูเก็ตเนี่ยจะเรียกว่าเทศกาลถือศีลกินผักส่วนบ้านเราฝั่งสงขลาเนี่ยก็จะเป็นถือศีลกินเจนะครับ
ไปร่วมงานบุญประเพณีกันได้นะครับ